โอ้ยเบิ่งเนื้อพุ่นน่ะ
โหโหลุง
อ้าว
ป๊าดอิหยัง
โอ้ยเนาะ มาเด้อมาเด้อ
แสดงว่ากินกับปั่นป่าดู
มาค่ะพี่น้องคะมากินก๋วยเตี๋ยวแห้งค่ะ ลูกชิ้นจัมโบ้ค่ะ
โอ้ my god
ก๋วยเตี๋ยวน้องเบียร์เฮ็ดให้เด้อพี่น้องเด้อ
ฝีมือบะเบียอีกแล้วว้าว
ลุยเลยนี่ จัดจานในยานนี่
แล้วก็มี ต้นหอมโรยหนาจะผักโรยหนา
ปาโธ
นี่
โอ้เอา
พริกพริกพริก
แล้วก็มะพริกค่ะ สาดลงไปเลย
เดือดถึกตาเด้อ พ่อจ่าพ่อโอ้มันหลายโพดบ่ได้กินเผ็ดขนาดนั้นเว้ย
แล้วก็มี
อิหยังล่ะ
กระเทียมจ้า กระเทียมเจียวแล้วก็โรย
ศอกตีข้างกูซะ ซัวสิได้กิน น้ำลายเงี้ยอยู่ปกๆอยู่
โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาพี่น้องครับมื้อนี้ได้ก๋วยเตี๋ยวแห้งครับน้องเบียร์เฮ็ดให้กินพี่น้องแล้วก็ลูกชิ้นจัมโบ้ลูกชิ้นยักษ์เลยพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องครับมามามาพี่น้องมา
โอ้ย
โอ้ยเปิดใส่เลยพี่น้อง ป๊าดพี่น้องเบิ่ง โอ้โหบักพริกคือหลายแท้ล่ะ กินหล่นนะหลายก็ดีมาพี่น้องมา
อุ้ย
โอ้ยเบิ่งเนื้อพุ่นน่ะ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
โอ้โห
มึงหนัง
ป๊าดนี่กินผักหลายแท้โอ้โห นี่ข้างน้องจ๋าบ้าง
ครับ
นี่จ้า ฟินอะ
จบป่ะ
อืมอืม
จับเลยครับโอ้ เดี๋ยวลูกชิ้นยักษ์ด้วยพี่น้องเด้อ ข้างนอกข้างนอก
โอ้โหลุง ป๊าดอิหยัง ป๊าด น่ากินอิหยังผักวะนั่น
พอก่อน
มันกินคือว่ามันข้นอยู่เว้ย
ว่าหยังกู
เดี๋ยวขอโทษ
เด้อ โอ้ย เล็กน้อยเนี่ย
ขอโทษค่ะ
ร้านพี่น้อง มันดื้อหลาย
มาค่ะพี่ๆ ค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวแห้งกับหนูนะคะทุกคน
แต่ว่าเจ้าดื้อแบบปานใดกะอย่า ผู้ชายก็ว่าเจ้าน่ารักคือเก่าล่ะ โอ้ยเนาะ มาเด้อ มาเด้อ
ทำกำปั้นหนึ่ง แสดงว่ากินกำปั้นป่าดู
โอ้ มาขายลุงเด้อ
ดูแล้วนะ คำแบบไงนึงเว้ย ไม่ต้องจ๋าบ้าง จ้ะ
แกนเด้อ
ทำไมคือหมูบ่ได้
เดี๋ยวไปฝืน
อร่อย
ใช่ปะ
อร่อยค่ะ
จ้ะ ก็มีเฮ็ดแซ่บดีเนาะ
เบียร์แซ่บๆ
เด็ด
ค่ะ อร่อย
เดี๋ยวเต็มปากเต็มคำ เต็มปากเต็มคำดีดี
มันคือเก่งค่ะ กินเบิดเลยนะ
มันแซ่บเนาะ
ทำแบบนี้นะคะ มาเด้อจ้าไม่กินน้ำกัน โอ้ย โอ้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 
คือตัวปิวไว้ล่ะ พากินยังก็กินได้พี่น้อง อย่างจ้า เลี้ยงง่ายเลย พากินยังก็กิน บึ้ง ใจมันกันหน่อยนี่โบ้พี่น้องหัวนี่ มาพี่น้องมา
โอ้โห ทำแบบง่ายกินเบิดเลยลุง อยากกินเบิดคือกัน เบิ่ง <laughs>
จานลุงเนี่ย ครับ กินอีหยังนี่ที่เขาถือใจแซ่บพี่น้อง มันสุกหลดเลย น้ำไม่จะน้อยคุกกี้
ต้องหนุ่ยแบบ เพิ่งจะกินก็ต้อง แล้วเพื่อนก็ว่า <laughs> ก็เลยอยู่คนหนึ่ง ก็เลยอยู่คนหนึ่ง
ก๋วยเตี๋ยว กินผักหลายๆนี่แซ่บ
ถูกค่ะกินผักหลายๆ
ก็ว่าจะกินเบิดลุงยาน
อิหยังเกาะ
ก็จะกินเบิดก็บ่กิน
โอ้เฮียเฮียเฮีย
แซ่บเนาะปะเบียเฮ็ดเนาะ ลุงนี่ปรุงนี่ไปไล่ต่างเลยจ้า ดีเลย ลุงปรุงนี่ไปไล่ต่างเลย
แซ่บเบื่อ สัมพอลุงหักป่าเนาะ
เนาะ
ปลาเฮ็ดแซ่บปะเนี่ย
ปีหนึ่งทีหนึ่งเนาะ
อืม อืม
ปีหนึ่งทีหนึ่งแซ่บเนาะ ฟินแห้งแซ่บหลายพี่น้อง กินจนเบิ่นพี่น้องมาเด้อพี่น้องมาเด้อ เบิ่นแล้วล่ะ
อืม
อันนี้ยกให้เอาไหม ก็ยัง
อืม
บอกซื่อล่ะ ที่แท้ลุงไม้หัวไว้แล้ว มาพี่น้องมา สุดยอดเลย
แบบ ที่เรื่องจานนับไปอยู่ ลูกชิ้นหกหน่วย
กินพร้อมนับพร้อม
ผู้เดียว ป้าอยากนำลุงก็บ่เอิ้นป้า
ตรงนี้
จ้ะ
ปลาสวยงาม
อืม
ครับ ผู้หลังเขา สับเด็ดๆ ทีเด็ดเลย ไป นั่งเบิ่งหยัง เบิ่งหน้าตา
จัก <coughs> หยัง <laughs> เป็นหยัง
หลับใน
อืม เหลืออันเดียว ปากมึงค่ะ
ครับ เบิด
เบิดเนาะ ปลาแซ่บ
ครับ เอาพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็เอาก๋วยเตี๋ยวแห้งเมียให้ได้กินนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดให้หลานกินนำ ปีหนึ่งเทื่อหนึ่งก็สิแซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ถ้าพี่น้องมัก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยิงเป็ดเซเวอร์น้องจ้าจ้าแชนแนลนำเด้อพี่น้องครับ ฝากนำแน่พี่น้องครับ สำหรับผู้ใดเนาะ มองหาแบบชุดเสื้อผ้าสาวอวบให้กำลังใจน้องเบียร์เด้อพี่น้องครับ ตอนนี้กำลังทำแบรนด์เสื้อผ้าออกมาให้พี่น้องเพิ่นถามมาหลายเนาะพี่น้องเนาะ เอาติดตามได้เด้อพี่น้องครับ รอเบิ่งเพื่อนพี่น้อง ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ